ฮึบ ไหน สวัสดีครับผมมาสารภาพบาป เอ๊ะแล้วทางข้างล่างมันมีอะไรวะ เนี่ย เปิดประตูเลย shortcut ใช่ไหมตอบกูทีว่า shortcut ไม่อยาก What is this มีหีบ เฮ้ย ไหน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  ฮึบ พบกับอะไร Cryptic Vessel ต้องให้เวเจนี่เวนิจี้เป็นคนถอดรหัสว่ะ โอเคครับ มาเลยควายเยี่ยมอยู่ไหน เออเออ เออ โอ้ยเชี่ยโนวิก อืม ไฟไปแดก เอาไฟไปแดก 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 มันไม่ไหวมึงแล้ววิ่งมัน100 รอบแล้วไอ้สัส ตายมึงอะ ตายไป เหี้ยให้กูได้พักได้ยังวันนี้พักได้ยัง ฮะ อะไรวะ Craft Supply Box ขอบคุณมากเลยเว้ยนะนี่ใช่ไหม shortcut ถึงแล้วใช่ไหม ฮะ สามารถ ขยายร้านของโพลาดิน่าได้ใครและใครคือโพลิดิน่าวะ อ๋อไอคนใช้ butler เปิดประตูไป
Bishop Andreas once told me,
อะไรวะ
always be true.
มีคนไม่ตายเหรอ ได้เลยครับแป๊บหนึ่งเลยนะ ไหน โพลิน่า
Welcome to Hotel Krat.
มีของมาให้น่ะ อืม
This is a supply box,
ไม่ซับกล่อง supply นะ
officially approved by the city of Krat.
มาจากเมืองคาร์ดเลยอ่ะฉันต้องเปิด
I shall open it and add it to the hotel shop.
ดู แล้วก็เอาไปใส่ใน shop เนาะ
Many thanks, good sir.
ขอบคุณมากนะครับท่าน
Welcome to
ไหนมีอะไรให้เราซื้อเพิ่ม ว้าวสวยครับ ซื้อเลยอันหนึ่ง ผมมีอะไรมาให้ถอดรหัสอื ม
Admit I'm a bit rusty,
ฉัน
but it's all starting to come back to me.
น่าจะ สนิมขึ้นหน่อยอะแต่มันเริ่มกลับมาหาฉันแล้ว
Genius never sleeps and never truly abandons the truly brilliant.
อัจฉริยะไม่ เคยหลับไหลและไม่เคยทอดทิ้งความฉลาดที่แท้จริงฮ่าฮ่า
What? <laughs> No, of course I didn't read the contents.
อะไรนะอ๋อไม่แน่นอนฉันไม่ได้ อ่านอะไรข้างในนั้น
Who have time to read anymore? <laughs> But I could help you read it if you want to.
ฉันไม่มีเวลาจะ อ่านน่ะ แต่ฉัน ช่วยนาย อ่านได้นะถ้านายอยากอ่าน ไม่เป็นไรขออ่านเอง ให้ตีหุ่นเชิดที่แขวนอยู่ อ่ะฮะ ถึงแอดรีนาฉันเตรียมที่หลบภัยให้เธอแล้วอพาร์ตเมนต์ตรงอลิเซียนบูเลวาร์ดเธออยู่ที่นั่นจนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วฉันให้คนไปจัดการที่นั่นให้เธอแล้วนะฉันติดต่อให้คนมารับเธอไปที่นั่นแล้วนะถ้าเธอไปถึงสะพานอาร์คิมิสแล้วก็ขอให้เธอปลอดภัยแล้วกัน นะฮะ ที่อยู่นั้นเป็นมีกุญแจซ่อนอยู่ในหุ่นเชิดที่แขวนอยู่ตรงสะพานอัลเคมิสเนี่ยมันควรจะเป็นบ้านหลังแรกของเราแต่ไว้ข้างหน้าแล้วกันเพื่อชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นผมจะนำทางพวกอัลเคมิสสักหน่อยนะพวกเราจะไปที่โบสถ์ฟานเกลิโก ไปตั้งแต่มาจากอ๋อมาจากไอ้ตรงนั้นเลยเหรอไอ้ตรงนิทรรศการครั้งใหญ่บางทีภารกิจนี้อาจจะ หายารักษาสำหรับโรคแข็งกลายเป็นหินให้กับผู้อพยพได้ ผมจะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้หลังจากที่เรื่องทั้งหมดเสร็จแล้วได้เลยมีสมบัติอยู่ครับทุกคน อัปเกรดอาวุธหน่อยเถอะทำนี้ด้วย ทำนี้ด้วย
You're changing somehow.
เธอดูแปลกไปน่ะ
That is how you are unique.
อะไรอะ นั่นคือเหตุผลที่เธอ unique ไงล่ะ
You can go beyond a puppet's limits.
เธอ สามารถ ไปเหนือขีด จำกัดของหุ่น
I don't even know if Geppetto is aware of this.
เชิดได้ ฉันไม่รู้ ว่าเจเปโตรู้เรื่องนี้ไหม
Learn from how humans behave,
เรียนรู้จากนิสัยมนุษย์
how they feel.
จากที่พวกเขารู้สึก
Even lie if you must.
ยังไงก็ต้องโกหกถ้าจำเป็น
Those lies may change you,
การโกหกนั้นอาจจะเปลี่ยนเธอ
may rewrite reality. Lies are a weapon
จริงปะการโกหกเป็นอาวุธเป็นอาวุธ
used by humans who thrive in a world of deception.
ของมนุษย์ ผู้ที่อยู่ในโลกแห่งการหลอกลวงอัพเลือดหน่อยแล้วกันโหอัพแค่เดียวเอง อี ภาพนี้ด้วยไหมเพิ่ม damage นี่น่าสนใจ อึ๊บแล้วก็ Recovery Effect of Pulse Cell เออนี่โคตรดีเลยนี่หว่า อันนี้ไปเลย เรียบร้อยดีมากครับ นี่เราเปลี่ยนอะไรได้ มี6อันแล้วเว้ยทุกคน ก็บอกว่ามีกุญแจอยู่ที่ Elysian Boulevard ตรงนี้มีคนด้วยเหรอวะ ทำไมเราไม่เห็นวะตอนแรกเดี๋ยวผมวาร์ปไปดูแป๊บ เฮ้ยนี่ไงคนเจอแล้วอยู่ในแผนที่เราเลยมองไม่เห็นมีหีบด้วยว่ะ ขอหีบหน่อยได้ไหมครับ
Ah,
โอ้
mercy, I beg you,
ให้อภัยค่ะ ฉันด้วย
don't kill me.
ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย
<sighs>
โอ้
I thought you were from the organization.
คิดว่า นายเป็นคนจากคนองค์กรอ่ะ อ๋อ
Never mind.
ไม่มีอะไรหรอก
My name is Janjo.
ฉันชื่อเจงโจ
I'm a pharmacist.
ฉันเป็น เป็นคนขายยาน่ะใช่แล้วคนขายยา
Yes, pharmacist. I'm looking for the legendary gold.
กำลังตา มหา
I was able to use medicine to slow the infection spread.
เหรียญทองใน ตำนาน ฉันอาจจะใช้ยาทำให้เชื้อนั้นช้าลงได้แต่ฉันติดเชื้อไปแล้วน่ะ
The cure. Sorry, I ramble when I'm nervous.
ขอโทษเนี่ยฉันพูด มากตอนที่ฉันกังวล
Read this.
น่ะ
It'll explain things faster than I can.
นี่ มันจะอธิบายได้ดีกว่าที่ฉันพูดกุลุเมราชาแห่งอัศวินนะเจอต้นไม้เรืองแสงอยู่ตรงภูเขาผลไม้นั้นมีรูปร่างเหมือนเหรียญทองหลายคนที่กินผลไม้นี้แล้วก็หายป่วยจากโรคต่างๆนานาโอเคแสดงว่า
Many substances can be poisonous. The gold coin fruit might. Can you let me know?
โอเคได้เลยครับ สรุปคือเราต้องไปหาผลไม้ในตำนาน Witchstone ใช้คิ้วเพื่อ consume Witchstone What the fuck งงดิ อุ๊ยของใหม่ด้วย เนี่ยได้คิวส์มาแล้วเนี่ย ต้องใส่ใช่ไหม นี่ Equip มาละ กลับมาสู่ในเรื่องหลัก อุ๊ย แม่ชี
I'm surprised to see who's,
เออ ฉันแปลกใจมากที่เห็นคนที่ยัง
well, alive.
มีชีวิตตัวเป็นๆ
Oh, where are my manners?
เออฉันไม่มีมารยาทเลย
I'm Cecile, and I serve the Archbishop.
นะเนี่ย ฉันชื่อซิเซียลและเป็นคน
I'm the only one left.
รับใช้อาร์บิชอปคนสุดท้ายแล้วด้วย
Everyone's dead.
ทุกคนตายหมด
From the petrification disease or from the monsters.
จาก เชื้อโรคแข็งเป็นหิน หรือจากพวกปีศาจพวก นั้นแต่ฉันไม่ตาย
I didn't die. But my heart breaks more each day.
แต่หัวใจฉันแตกสลาย ทำอะไรฉันหน่อยได้ ไหม
Bring me the holy mark from the Archbishop's quarters.
เอา Holy Mark จากอาร์บิชอปโห
The Archbishop was a true saint.
อาร์บิชอปเป็น นักบุญ ที่แท้จริง
He was my savior.
เขาเป็นผู้ช่วยชีวิตฉัน
If I write his words into my heart, maybe it'll give me the strength to carry on.
และฉันเขียน คำของเขา ไปในหัวใจของ ฉันได้ บางทีมันอาจจะทำให้ฉันมีความแข็งแกร่งที่จะ
I can't die.
ดำเนินต่อไป ฉันจะตายไม่ได้
But perhaps
แต่มันทีนี้อาจจะ
this can help me live again.
ทำให้ฉัน มีชีวิตต่อไป
Please,
ได้โปรด
bring me the holy mark
เอา Holy Mark มา
as quickly as you can.
อย่างเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ Holy Mark คืออะไรวะ อะไร Holy Mark วะทุกคน แล้วมันใหญ่ชิบหายเลยว่าโปรดเอ้ยเงยมาเลยโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้โหโอ้โหกำแม่งกำดักด้วย โอ้โห โคตรทุเรศเอ้ย อาเวรกรรมแล้วกูอุ๊อ้าว นี่ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีไหมครับเนี่ย โอ้โหเชี่ยเอ้ยกำดักเยอะมาก โบสถ์อะไรกำดักมันเยอะจังวะ ฮะโบสถ์หรือสุสาน ล่าสมบัติ ผมรู้สึกถึงผีเสื้อนี่ไง ผีเสื้อตัวใหญ่ด้วย Advanced Cranks เหี้ยแม่ง ที่นี่เป็นคำสาปมันเป็นก้นบึ้งของนรก ไม่มีทางหนีไปได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ รอก็คือความสิ้นหวัง เปิดประตูเลย ไหน ใครมันหือกับเรา อะไรมันอยู่บนหัวกูวะ ฮึบฮึบ มานี่ อืม อุ๊ยหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน ตายไอ้นี่หลอยไอ้นี่ชอบหลอยมานี่มึงอะ เออไปอย่าอย่าอย่า อุ๊ยหัวอุ๊ยหลบทันหลบหมด อุ๊ยอ้าว fuck ผมเห็น Summoner อะไรสักอย่างตรงนั้น ผมว่าบอสแน่ๆโอเคฮะ ฮะ แล้วแม่งเป็น DK อีก ชอบชอบ โอ้ยติด DK แล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายเอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาขอร้อง โอ้โหมันมาจาก ข้างบนนะไอ้พวกคุยเอ้ยทำไม map นี้มันทำกูโมโหได้อย่างนี้วะฮะไอ้ map มันโคตรทุเรศเลยใครมันคิดวะเนี่ย เมื่อไหร่กูติด DK เนี่ยกูไม่แคร์เนี่ยมาดิ โอ้โห ไอ้หัวกวาง ไอ้หัวกวาง โอ้หา เออเออ เออ โอ้โหที่กาดแตกเลยโอ้โหมันสเปซดีเค เฮ้ย ล้มไปเลยมานี่มามึงอะ มานี่มา หัวระเบิดเลยครับจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวจะเคลียร์ ใครอยากมีเรื่องไหมฮะ ฮะ นี่อะไรอ่ะอันนี้ shortcut ป่ะ shortcut เถอะนะ จะปวดทีนะ ไม่ใช่ shortcut ว่ะโอ้โหโอ้โหจะร้องไห้
Damn it. I can't find a way out.
บ้าเอ้ย หาทางออกไม่ได้
Monsters everywhere.
ปีศาจ ไปหมดปีศาจเต็มไป
I need to grab my share and leave.
หมดเลย ต้องรีบเอาส่วนแบ่งของฉันแล้วก็หนีไปโอ้ โอ้โห
Oh, that's odd.
โอ้ตกใจหมด เลยนะ
I thought I was the only one with a sound mind here.
ฉัน คิดว่าเป็นคนเดียวที่มี
Sure I don't need to introduce myself?
เสียงในหัว ซะอีก
Note these
ฉันน่ายังไม่ ได้แนะนำตัวนะ
golden wings. Yes, you guessed it.
ใช่ นายน่าจะเดาได้นะ
You don't know who I am.
ฉันไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันคือใคร
Preposterous! Everyone in Krat has heard of me.
โถ่เอ้ยทุก คน ในคลาสรู้จักฉัน
Do you live under a rock?
นี่อยู่ในหินนี่ไง
I'm Alidoro the Hound,
ฉันอาริโดโลเดอะฮาวเป็นนักล่าสมบัติใช่แล้วใช่แล้ว
treasure hunter extraordinaire. Yes, it's a nickname. I ditched my real name in the past.
นั่นคือชื่อเล่นน่ะ ชื่อจริงฉัน ทิ้งไปแล้ว
I'm looking for other
นี่กำลังตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่น
survivors of this disaster, but it's a bit a lonely search, and
จากภัยพิบัตินี้เนี่ยแต่รู้สึก เหมือน หาใคร ไม่เจอเลยนะ
there's danger around every corner.
มีแล้วมีอันตรายเต็มไปหมด นายรู้ที่ที่ฉันสามารถ
Take refuge, preferably someplace civilized.
อยู่ได้แล้วก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัยอะ ก็เป็นโรงแรมคลาสอยู่แล้วครับ
<laughs> Hotel Krat,
โรงแรมคลาสเห รอ
of course. A haven for all, and it's still safe and sound, you say.
อ๋อ แย่สิเป็นสวรรค์ สำหรับทุกคน
A thank you gift.
นี่ถือเป็นคำขอบคุณนะเอาไปดิ
Take it.
ขอบคุณ ครับ
Since you're so helpful.
อ้าวซื้อของได้ด้วยว่ะ เชี่ย ฆ่าศัตรูเพื่อแลก ของนี่ไงไอ้ตัวเทรดเฮ้ย ยุยแล้วของมันอย่างเท่เลยเว้ย เฮ้ยนี่น่าสนใจโอ้โหมันหนัก 9.7 เลยเหรอ อันนี้น่าสนใจฉะนั้นก็ ฮึบ ได้ร่มมาแล้วเว้ยทุกคนดีปะเนี่ยผมไม่รู้ผมแลกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เท่ว่ะ ถูกใจ ถูกใจ แต่ยังไม่ได้ตีบวก เดี๋ยวค่อยไปตีบวกครับ โอเค ไปละ มาเอาอาวุธ เจอกัน เจอกัน แต่เขาบอกว่าให้ ดูด้วยนะว่าจะเอาใครมาที่โรงแรมค้า แต่ ไม่เป็นไรครับ คนนี้ดูน่าไว้ใจได้ ฉะนั้น ก็ตามนี้ What the fuck ไหนลองหน่อย เฮ้ย ดี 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 เอาดีเลย ดีเลย ของดีเลยจังหวะนี้ อันนึงผมจะทำอะไรวะ ผมลืมแล้ว ผมจะเปลี่ยน amulet ตัวเอง เป็นเพิ่มน้ำหนัก เออ น่านกับดัก ว่าแล้วไม่ให้เราเก็บของดีๆหรอก พวกนี้ น้ำยานี้ผมว่ามันต้องการ DK แน่นอน แน่นอน แต่ เราเผาไอ้ DK ก่อน ฮึบ ไป หายหมด ดีครับ งงมันเชื่อมมาตรงไหนวะ คน อ๋อ มันเชื่อมกันนี่ shortcut เนี่ย ดึงโซ่ หือ แขนกล พลังแขนกล ดีครับ ตรงนี้มีของ อุ๊ย ขึ้นมาดิวะ ลงไป ไม่ขึ้นมาก็ลงไป เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ไดอารี่ของอาร์บิชอป ซีซิลอาการไม่ดีแล้ววันนี้หลวงพี่อดัมได้เจอเธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้าผา แต่ดีนะที่นำตัวเธอกลับมาได้ เหมือนจะเป็นการนอนละเมออ่อนๆเนี่ยเดินไปหน้าผาอีกอะมันไม่เป็นไรแต่ฉันกังวลว่าเลือดของเธอจะกลับมาอีกแล้ว ฉันรู้ว่าเธอมีความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่น แต่มันแย่ไปหน่อย เจ้าคงจะดีใจสำหรับการชดใช้บาป บางทีฉันควรจะขอให้เธอชดใช้บาป หรือเขาเรียกว่าอะไรชำระบาปเหรอ ไม่แน่ใจ โดยการไปเยี่ยม เกาะของพวกอัลเคมิสต์ได้ของตกทอดมาอยู่ในมือแล้วต้องขอบคุณซีซิลเลยฉันไม่ยอมให้พวกสารเลวพวกนั้นทำลายคลาสอีกต่อไปนี่จะเป็นการชำระล้างเมือง ทีมันอาจจะเป็นการผิดพลาดที่รับพวกนั้นเข้ามาตั้งแต่แรกภัยพิบัตินั้นเป็นการพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นน่าจะกลับไปตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว แต่นี่แหละเป็นจุดจบ เมืองคลาสจะได้รับความอวยพรจากพระเจ้า และฉัน แอนดรูเอส จะกลับมาเป็นผู้ช่วยเหลือ ทำไมต้องเป็นฉันWhat the fuck ฮะ สรุป ไม่รอดนะครับ ก็ปกติ อุ้ยอุ้ยโอ้โหวิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก โอ้โห น่ากลัวจังอะ น่ากลัวจังเลย อุ้ยมีหีบ นี่ไง นี่ Holy Mark เอาได้แล้ว ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ตู้เซฟ แล้วตู้เซฟไงวะ ฮึบ <chuckles> เก็บอะไรไว้ โอเคเราได้ของชิ้นส่วนเต็มหมดเลยว่ะ เพิ่ม Critical Damage Reduction นี่ครับ Holy Mark
Oh, thank you.
โอ้ขอบคุณมากเลย
Just seeing the Archbishop's holy mark renews my spirit.
แค่ เห็น สัญลักษณ์ ศักดิ์สิทธิ์ของ Archbishop ก็ทำให้จิตวิญญาณกลับขึ้นมาเลยอ่ะ
Of the quiet power of faith.
มันเตือนให้ถึงพลัง
I'll remember this forever, Stalker.
แห่งความเชื่อ ฉันจะจำเรื่องที่เธอทำให้ไปตลอดนะ Stalker เสร็จแล้วเราไม่ได้อะไรนอกจากนี้แล้ว ให้น้ำยาแค่นี้โอเค ไม่เป็นไรครับ ดีละ อะไรเนี่ย สวดภาวนาให้กับนักบุญคนใหม่ที่ขึ้นมา Saint อะไรวะ Saint Andrews โอเค และนี่ก็คือบอส เปิดประตูเข้าไป กูว่าบอสคือ Archbishop ชัวร์ๆฮึบ ไหน สวัสดีครับผมมาสารภาพบาป อืม อ่า โห มันเห็นเราด้วยว่ะทุกคน ผมคิดว่ามันไม่มีตา มันมี7ตาเลยนี่หว่า ใจเย็นนะครับ ผมมาอย่างสันติ โอเค เข้าไปแล้วว่ะ What? Oh shit ชิบหายแล้ว อ้าว อ๋อ คิดว่าตายแล้วซะอีก เดี๋ยวมันจะจบง่ายเกินไป อื้อหือ มา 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 กูเกลียดแมปนี้เต็มทนแล้วเว้ย โอ้โห หัวแทบระเบิด จริงๆด้วย Archbishop เออ ไม่โดนครับ ไปเรียนใหม่ โอ้เจ็บ เริ่มเจ็บ เริ่มเจ็บ อื้อหือ ทุบกูด้วย การได้ เครื่อง เครื่องอาวุธไม่ได้กู แป๊บนึง ขอเวลานอกก่อน ได้ไหม ไม่ได้ ขอลองท่ามันหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้ย โย โย แทง โอ้โห แทงแรงจัดเลย เฮ้ย เฮ้ย อาวุธใหม่ไม่ดีจริง โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ ฮีเกิด อื้อหือ อื้อหือ แม่ง ไหนกูเคลือบไฟอะไรมาก่อนเข้าไป ฮึบ มา Come on man อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บหน้าแทบแหกโอ้โอ้โอ้ จึ๊บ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  จึ๊บ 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 เรียบร้อยติดไฟล้มแล้วล้มแล้วไงต่อแทงแทงแทงอุ้ยมีร่มด้วยว่ะคิงแมนปะเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆนะพี่นะ เฮ้ย หายต้องเปลี่ยนอาวุธ เอ้ยอืม ตาย ฟันเข้าคอ ฟันเข้าคอ ใจเย็นๆก่อนถอยมาฮิวครับ เผากูเผา กูเผาเลย เผาต่อ เผาจนตายนี่แหละ เดี๋ยวนะ โอ้โห เออเหอ กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันง่ายแปลกๆอืม นี่สินะของจริงต่อจากนี้ โอ้โหเฮ้ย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  อื้อหือชิบหายแล้วกู เลือดเหลือกี่ขวดวะเนี่ยไม่ได้ดูเลย เลือดเหลือกี่ขวดวะเลือดเหลือ3โอเค ฉันคือ เทวดาปีกเดียวจะรู้สึกถึง เทพเจ้าเอ้ย เฮ้ยพูดได้ไงวะมึงพูดได้ด้วยเหรอ ฮะโหแล้ว <laughs> ตีอย่างยากเลย อืมอืชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่โดนเว้ย อะไรวะ มันหนีไปแล้วอ่ะเฮ้ยจะหนีไปไหน กลับมาก่อน ก็ตีหน้ามันได้ไหมเนี่ย โอเคหน้าหมอนี่ยังตีได้อยู่ ชิโห โอ้โห โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮิวก่อนเลย อย่านะ อืม อืมเป็นไงเป็นไง โอ้โหชิบหายดูสิดูสิโอ้ หมายความว่าพระเจ้าเลือกอย่างนั้นไงล่ะ อื้อฮือแม่งไม่น่าไปพบ เฮ้ยทำอะไรวะเอาโอ้โหทับกูอีก ขอร้องขอร้อง อืมอืมชิบหายแล้ว แทง เว็บ เออ ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย what the fuck ทำไรอย่า โอ้โห เกือบตาย ขอร้อง ไหนไม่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 เว้ยไม่เว้ย โอ้โฮ เฮ้ยอย่านะอืมโอ้โฮ อย่าอย่าโอ้โฮ โอ้มึงทับกูอีกไอ้ทุเรศเออโอ้โฮหลบไม่ไหวว่ะหลบไม่พ้น แทงแทงแทง กูจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าๆโอเค อื้อฮือไม่ไหวว่ะ มันจะหลบยังไงวะผมต้องกระโดดใช่ไหมหรือผมต้องทำอะไร มาดิมาดิ ไม่โดนได้ไงวะผมแปลกใจ อื้อฮือทำไมมุมกล้องมันเป็นอย่างงี้วะ อา อา ไม่โดนอีกแล้ว ล้มเลยล้มเลยเป็นไร อา เออทีอย่างงี้อยู่ดีก็ทีเฮ้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย ฮึบอึ๊บ นอนลงไปน้องชายไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไม่โดนกูดีมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชิบหายแล้วเออ นี่สวยตานี้สวยรอบนี้สวยครับรอบนี้สวยครับ ฮึบ มามึงไงพูดมากเกิน พูดมากปากเหม็นเว้ย โอ้โฮเชี่ยเฮ้ยขอร้อง เออหลบรับได้เว้ย โอ้โฮชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่านะอย่านะ อื้อฮือบล็อกได้ อื้อฮือกันได้อยู่กันได้อยู่ โอ้โฮ อย่าๆๆ อืม กลับแล้วกลับแล้วโอเคไอ้ท่าเนี้ยตีง่าย มานี่ โอ้โฮ เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายหนักแล้วครับทุกคน อื้อฮือแม่งเอ๊ย อาวุธจะพังอีกโอ้โฮ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา เออมาเลยขอเลยเว้ย อื้อฮือ อื้อฮือ ชิบหายทำไมอยู่ดีมันเราจะล้มเหลววะทุกคน เออ ไม่ไม่ไม่น่า นา bro นา bro อุ๊ย อะไรวะอยู่ดีก็ลุกฮัลโหลไปไหนเนี่ย โอ้ เดินไปไหนของเขาวะ เออ รัวๆรัวๆอุ๊ย What the fuck อีกต้องทำยังไงต้องทำยังไง โอ้โฮหลบไม่ได้เลย ต้องทำยังไงครับ ตายแน่ๆตายแน่ๆยังอยู่ได้ไง เฮ้ยอืม มานี่เลยมึงอะอืมไม่ตายใช่ไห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 ม เฮ้ย อา อืม เรียบร้อย ไปอยู่กับพระเจ้านะ อาบิชอป The fuck อะไรอ่ะ วิญญาณมันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย Oh shit
And now,
แต่ตอนนี้
the stage is set.
เวทีก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้เชี่ย